สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 15 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเชียงนี้ขอเสนอเอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าแมนยูตาลุกวาวนะฮะและมีลุ้นแข้งจอมถล่มประตูนักเตะนั้นพร้อมจะย้ายไปร่วมทีมแล้วเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งปีศาจแดงแมนยูตกเป็นข่าวว่ามีลุ้นในการคว้าแข้งจอมถล่มประตูรายนี้มาร่วมทัพนักเตะพร้อมจะย้ายแล้วด้วยซึ่งเลอเทนสปอร์ตรายงานข่าวบอกว่าปีศาจแดงแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีลุ้นในการคว้าตัวโจนาธานเดวิดกองหน้าจอมถล่มประตูของทางด้านเรลมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดช่วงซัมเมอร์นี้หากนักเตะต้องการจะย้ายทีมเพื่อจะหาความท้าทายใหม่ในอาชีพของเขาสำหรับทางด้านของเดวิดนะฮะในวัย 25 ปีโชว์ฟอร์มไม่อย่างร้อนแรงเลยนะซัดไปแล้วมากถึง 25 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์จากการลงเล่น 48 เกมรวมทุกรายการให้กับทางด้านของเรลในฤดูกาลนี้ ขณะที่ทางด้านของทางฝั่งแมนยูเองก็กำลังเจอปัญหาแนวรุกฟอร์มฝืดรัสซุทอยรุนและก็เจอชัวโซซีทำได้เพียงแค่ 4 และก็ 3 ประตูในลีกตามลำดับรูเบน อาโมริมจึงรู้สึกเลยนะว่าหากว่าสโมสรต้องการกลับมามีเกมรุกที่ดีอีกครั้งพวกเขาต้องพิจารณาทางเลือกกองหน้าในตลาดซื้อขายนักเตะและตอนนี้เดวิสเองก็พร้อมจะย้ายทีมแล้วทั้งนี้นอกจากเดวิสแล้วแมนยูเองยังมีข่าวกับวิกเตอร์โยเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอนเลียมดีแลฟของอีสวิททาวน์และก็วิกเตอร์โอซิเมนของทางด้านของฝั่งนาโปลีในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับโจนาธานเดวิดน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะถ้าเกิดได้มาจริงงานนี้ยิ้มแก้มปีแน่นอนแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมบอกสื่อตีเจตนาผิดไปเรื่องของถอดใจในการลาผีแดงนะ โดยการนี้บริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูออกมาปรับภาพลักษณ์การเป็นคนขี้น้อยใจในสายตาสื่ออังกฤษบอกว่าเจตนาที่ต้องการจะสื่อผ่านบทสัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเพราะความจริงไม่มีทางอยากจะสละเก้าอี้ง่ายๆอย่างแน่นอนนะโดยอาโมริมเพิ่งจะคุมทีมทัพปีศาจแดงแพ้เวสต์แฮมไป 0-2 นำมาซึ่งการให้สัมภาษณ์บอกว่าหากว่าไม่ได้รับการสะสางปัญหาภายในองค์กรบางทีซีซั่นหน้าแมนยูคงต้องหากุนซือใหม่แล้ววลีดังกล่าวเนี่ยถูกตีความจากสื่อมวลชนจากอังกฤษว่ากุนซือในวัย 40 ปีรายนี้ก็ขู่ฝ่ายผู้บริหารให้ทุ่มงบประมาณสนับสนุนเสริมทัพซะเพราะหากว่าเจียดมาแบบขอไปทีอาจจะประชดลาออกเสียเลยก็เป็นได้บทสัมภาษณ์ดังกล่าวถูกสื่อประโคมข่าวเมืองผู้ดีมองว่าอาโมริมเนี่ยเป็นพวกเด็กบ้านรวยอยากจะให้ผู้ปกครองสปอยแถมขี้น้อยใจอีกต่างหาก ซึ่งแน่นอนนะว่าพอกระแสมาเป็นเชิงลบแบบนี้กุนซือโปรตุเกสเองก็ไม่สบายใจ จึงต้องมา อรถาอธิบายทุกอย่างให้กระจ่างแจ้งผมเองก็ไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะการขอก้าวลงจากตำแหน่งในครั้งนี้อาโมริมได้เปิดปากในงานแถลงข่าวโหมโรงก่อนนัดชิงยูโรปาลีกพบกับสเปอร์ในวันที่ 11 พฤษภาคมผมมีแนวความคิดชัดเจนว่าต้องทำอะไรบ้างและผมเข้าใจปัญหาของทีมที่เกิดขึ้นตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นั้นผมมักจะพูดถึงเรื่องการสร้างมาตรฐานซึ่งตนเองก็ยังไม่เห็นทีมผลการแข่งขันที่ทีมทำได้แบบนั้นเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดขึ้น ในเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ไม่ได้พูดเรื่องใดๆเลยนอกเหนือจากนั้นหรือว่าโยนเป็นความผิดรับผิดชอบของใครโดยสิ่งที่ผมสื่อสารไปก็คือเราจำเป็นต้องแสดงผลงานหรือไม่อย่างนั้นเองผู้มีอำนาจในสโมสรจะมาเปลี่ยนแปลงเราออกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกตินะโดยกรณีที่เข้าชิงยูโรปาลีกแล้วไม่ได้แชมป์ผมคงจะหาหรือไม่หาข้ออ้างใดๆเรื่องใดแต่คงจะเป็นเรื่องที่แย่มากๆในครั้งนี้ซะมากกว่าถ้าเราไม่ชนะจากนี้ไปคงงานเข้าซะแล้วและความอดทนของแฟนบอล ของสื่อมวลชนในฤดูกาลก็ยังคงมีขีดจำกัดในครั้งนี้เราคงต้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบเดินหน้าทุกอย่างต่อไปผมทราบเรื่องนั้นดีแล้วคงจะไม่มีทางอื่นที่ดีกว่านี้ด้วยผลงานของแมนยูที่ 16 ในลีกในเวลานี้อันดับแย่สุดเลยนะนับจากที่ฤดูกาล 1973 ที่ตกชั้นไปยิ่งเมื่อเข้าปี 2025 ชนะแค่ 4 นัดในลีกในประเทศในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงยังไม่พร้อมนะเมื่อโยโรควงเดริกไร้เงาลงสนามซ้อมกับแมนยูในเวลานี้ เมื่องานนี้นครทางฝั่งแมนยูเองเผยเรนี่โยโรและก็มัชไทเดริกสองปราการหลังของทีมยังคงไม่สามารถจะลงซ้อมได้ในเวลานี้โดยแมนเชสเตอร์เด็ดนะฮะทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเปิดเผยบอกว่าเรนี่โยโรและก็มัชไทเดริกเองนั้น สองกองหลังตัวเก่งของทีมในครั้งนี้นั้นยังคงไม่สามารถจะลงซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ในเวลานี้โดยที่ทางด้านของทีมเหลือเวลาอีกสัปดาห์เดียวก่อนที่ยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศจะมาถึงอย่างไรก็ตามนะฮะเวลานี้ทางทีมปีศาจแดงเองก็มีคิวที่จะเดินทางไปเยือนเชลซีในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคืนวันศุกร์ซึ่งเป็นพรีเมียร์ลีกนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลแต่ความสนใจของเหล่านั้นเตะนั้นจดจ่อไปอยู่กับเกมที่เจอกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในนัดชิงยูโรปาลีกในวันพุธหน้าซะมากกว่าและการที่โยโรและก็เดลิกลงสนามซ้อมไม่ได้นั้นอาจจะเป็นปัญหาในเกมดังกล่าวในครั้งนี้ด้วยซ้ำไป อย่างไรก็ตามนะฮะหากว่าโยโรและก็เดลิกหายเจ็บไม่ทันนัดชิงยูโรป้านั่นทำให้ทางด้านของโรเบนอาโมริมผู้จัดการทีมอาจต้องเจอกับปัญหานักเตะขาดแคลนในแนวรับอย่างหนักอีกครั้งในการคว้าแชมป์รายการนี้เพื่อจะคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้แล้วที่ผ่านมาโยโรเองก็พบกับอาการบาดเจ็บที่เท้าในระหว่างเกมที่พ่ายต่อเวสต์แฮมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็จะหายหน้าไปจากการซ้อมไปหลายนัดส่วนรายของเดอริกเองก็เจอกับอาการบาดเจ็บในเกมที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่สุดสัปดาห์ก่อนหน้านั้นแต่ก็ยังคงไม่ได้ลงซ้อมเช่นกันส่วนทางด้านของเอเดนเทเฟนกองหลังดาวรุ่งที่ซ้อมเดี่ยวก่อนเกมเจอกับแอตเลติกบิลเบาในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัด 2 ก็ไม่ได้ซ้อมกลับกันพวกเขามีกองหลังตัวเก๋าแบบจอห์นนี่อีแวนและก็โชบี้คอเยอร์กองกลางดาวรุ่งที่ร่วมซ้อมแทนรวมถึงเจโก้ดาโรดเองก็ลงซ้อมเดี่ยวก่อนที่นักเตะชุดหลักนั้นจะเริ่มต้นซ้อมหลังจากที่เขาหวังจะเรียกความฟิตให้ทันเวลานัดชิงชนะนัดชิงในครั้งนี้นอกจากนั้นพวกเขายังขาดลิซันโดมาชิเนสและก็โจชัวซซีที่เรียกว่ามีปัญหาเจ็บทำให้พักยาวตลอดทั้งฤดูกาลที่เหลืออยู่ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับหลังว่างตั้งแต่แยกทางกันแมนยูลือหึงเทนฮากจ่อได้งานใหม่แล้วเผยทีมที่จะไปคุมทีมล่าแชมป์ในครั้งนี้มองว่าตั้งแต่แยกทางกับแมนยูลือหึงเลยนะฮะว่าทางด้านของฝั่งเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ตกเป็นข่าวจ่อจะได้งานใหม่แล้วในเร็ววันนี้กับสโมสรห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมชั้นนำในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแทนที่ชาบีอารอนโซกุนซือหนุ่มชาวสเปนที่จะไปคุมทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมเก่าของเขาสมัยที่ค้าแข่งกันมาปัจจุบันชื่อของเอริกเทนฮากเองก็เป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อแม่ทัพคนใหม่ของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งก็เรียกว่าชื่อของเขาเองก็ถือว่าอยู่ในเบอร์ต้นๆที่ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษที่กำลังอยู่ในกระบวนการการคัดเลือกอย่างถี่ถ้วนจากบอร์ดบริหารของสโมสรที่จะเข้ามาพาทีมเดินหน้าแบบไร้รอยต่อทั้งนี้เอริกเทนฮากอยากจะได้รับเลือกเป็นกุนซือคนใหม่ของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจริงจะทำให้เขานั้นได้กลับมาคุมทีมข้างสนามเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่แยกทางกับปีศาจแดงแมนยูปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วแม้จะได้2แชมป์จากทางด้านของ2ปีในครั้งนี้ก็ตามทีนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรเทนฮากกลับมาแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงพอแล้วหรือว่าจะลุยกันต่ออาโมริมเผยอนาคตล่าสุดกับแมนยูหลังหล่นที่ 16 ในพรีเมียร์ลีกที่เกิดขึ้นโดยการนี้ทางด้านของพอแล้วหรือว่าลุยกันต่อเมื่อบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสออกมาเผยอนาคตล่าสุดของปีศาจแดงแมนยูหลังเองนั้นหล่นไปอยู่อันดับที่ 16 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้แถมยังไร้ชัยตลอด 7 นัดหลังสุดในลีกอีกด้วยก่อนที่จะเจอกับเกมยักษ์ใหญ่ในนัดต่อไปในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ทั้งนี้โรเบน อาโมริมก็ได้ออกมากล่าวบอกว่านับตั้งแต่วันแรกที่ผมมาที่นี่ผมเองมาพูดถึงเรื่องมาตรฐานอยู่เสมอผมไม่สามารถจะทนเห็นทีมที่มีผลงานแบบนี้ในเกมพรีเมียร์ลีกแล้วไม่พูดอะไรออกไปหรือว่าไม่รับผิดชอบอะไรผมมีแนวทางชัดเจนผมเข้าใจนะว่าปัญหาของทีมคืออะไรกันแน่ดังนั้นแล้วการลาออกฐานะที่เป็นกุนซือแมนยูเองมันห่างไกลกันมากเลยนะสำหรับโรเบน อาโมริมมีโปรแกรมนำทัพปีศาจแดงแมนยูลงสนามนัดต่อไปด้วยการบุกไปเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในค่ำคืนวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ก็จะเตะกันในเวลา 02:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ